หมอตอนนี้ก็เริ่มมีอารมณ์ขันนะมีหมอบางคนบอกว่าไปตอบคำถามว่าการมีเพศสัมพันธ์ นะครับการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยจะติดโควิดไหมหมอก็ตอบตลกดีนะ ก็ถ้าห่างกันสองเมตรเนี่ย นะครับรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับนี่คำพูดของหมอนะ นะจริงเท็จยังไงก็ไม่รู้ว่าก็แสดงให้เห็นว่า คนยุคใหม่นี่อวัยวะเพศมันยาวมาก นะอวัยวะเพศคงยาวมากสองเมตรยังมีเพศสัมพันธ์ได้ นะ เอฟ ซี ของเรานี่มีใคร นะครับมีใครที่อวัยวะเพศยาวถึงสองเมตรไหมยกมือขึ้น ผมว่าเมียฟ้องหย่านะชัวร์เลย เพราะอะไรเข้าข้างหน้าทะลุข้างหลังเนี่ย <laughs> เออหมอยุคใหม่นี่ก็สับประดนดีนะ ก็เป็นไม่ได้มันอาจจะเครียดมากหมอก็เลยตอบคำถามแบบ นะลามกจกกระเปดไป แล้วคนไทยก็ชอบเรื่องลามกอยู่แล้ว บางคนบอกโอ้โหไม่อยากดูหนังโป๊ นะครับอยากให้ปิด เว็บโป๊ปิดแล้วจะดูที่ไหนกันนะ ลึกๆก็เป็นคน ลามกกันทั้งนั้นนะคนไทยส่วนใหญ่ แต่ทำเป็นดัดจริตเหนียมอายอะไรนะไอ้พวกเหนียมอายเนี่ยตัวตัวหื่นเลย ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยยุคนี้นะครับชอบเข้าวัดเข้าวาเนี่ยไอ้พวกนี้ตัวดี นะครับ ไอ้คนทะลึ่งตึงตังอาจจะไม่มีอะไรเนี่ยหมอก็บอกว่าถ้าผู้หญิงผู้ชายเวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยถ้าห่างกันสองเมตรเนี่ยนะปลอดภัยจากโควิด แต่ผมก็ถามหลายๆคนในโซเชียลเขามาแล้วเขาบอกว่าเขายอมติด โควิดดีกว่า ถ้ามีเพศสัมพันธ์แล้วต้องห่างกันสองเมตรเพราะว่าของเขาเนี่ยมันสั้น ยาวไม่ถึงสองเมตร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าไม่ได้มีเพศสัมพันธ์เนี่ย นะครับ มันผมว่ามันมันเดือดร้อนมากกว่าเป็นโควิดนะ โควิดอย่างมากก็แค่ตายแต่ถ้าเขาบอกอะไรแต่ถ้าขาดสวาทเนี่ย นะเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศในเรื่องในครอบครัวนี่เรื่องสำคัญนะ นะบางคนบอกเป็นผัวเป็นเมียกันไม่ต้องมีเพศสัมพันธ์นะแล้วจะมี เป็นผัวเป็นเมียกันทำไมนะมันก็ต้องมีเสียเนื้อเสียตัวกันมีได้มีเสียคุณได้บ้างผมเสียบ้าง นะหมอก็บอกว่าห่างสองเมตรอืมนะหมอก็เดี๋ยวนี้ก็เริ่มลามกอืม นะเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้นะความเครียดก็ต้องทะลึ่งตึงตังแบบนี้ไป นะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็การมีเพศสัมพันธ์ฟังก็พูดแล้วก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะเป็นโควิดผมว่าคนยอมตายอะนะใครมีเมียมีผัวแล้วก็แบบยังไง นะเอ่อต้องนอนห่างกันสองเมตรก็ต้องฟ้องหย่ากันนะ เพราะในกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการหย่าเนี่ยเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าผัวเมียเนี่ย นะมันต้องอยู่ร่วมกันก็ต้องมีเพศสัมพันธ์ไม่ใช่ว่าพอมีผัวเสร็จอืมไม่ยอมให้ผัวมีเพศสัมพันธ์หรือมีอ่า มีเมีย เอ่ออะไรอะไรผัวผัวไม่ยอมมีเพศสัมพันธ์กับเมียหรือเมียไม่ยอมมีเพศสัมพันธ์กับผัวหรือผัวไม่มีเพศสัมพันธ์กับเมียแล้วมันจะเป็นผัวเป็นเมียกันทำไมล่ะ นะเพราะเป็นผัวเป็นเมียกันต้องมีเพศสัมพันธ์เนี่ย นะมันเรื่องใหญ่นะเรื่องการสืบพันธุ์เนี่ยเป็นปัญหาระดับชาติ รัฐมนตรีหลายคนก็มีสองเมียสามเมียเยอะแยะมากมาย นะโดยโดยเฉพาะรัฐมนตรีบางคนที่มีรายได้เยอะๆเดือนหลายๆล้าน นะก็เมียสองเมียสาม นะครับนะเมียตัวจริงผู้ช่วยผู้ช่วยภรรยาอะไรต่างๆเพราะนั้นการมีเพศสำคัญเป็นเป็นเป็นเรื่องใหญ่อย่าไปห้ามเลยห้ามไม่ได้หรอก นะครับนี่ก็เรื่องแรกไป
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ